ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ตำราเทพสะกดวิญญาณ ตอนที่ 60 บุตรบุญธรรมของราชันสุนัขปาโลหิต หงยิน หลังจากชายชราถอยกายไปร่วม5 วา ก็ยังร่างสะบัดมือสลายพลังจากหมัดก้าวทบได้หมดสิ้นคิดไม่ถึงว่าชายชราผู้นี้จะไม่บาดเจ็บแม้แต่น้อย กระนั้นแทนที่จะจู่โจมเข้ามาอีกชายชรากลับโบกมือกล่าวว่า ช้าก่อนช้าก่อน ไม่สู้แล้ว ไม่สู้แล้ว ค่ะ แต่ก่อนจะทันได้กล่าวจบประกายแสงเย็นเยียบสองจุดถูกซัดเข้าถึงตัวในพริบตา ดวงตาชายชราเบิกกว้าง หลังจากโบกมือที่เบื้องหน้าอย่างปลอดโปร่งก็คว้าจับมีดสั้นสองเล่มเอาไว้ได้ ขณะเดียวกันก็มองดูไปหยุนเฟยที่กำมีดสั้นอีกสองเล่มไว้ในมือเขม้นมองมาชายชราจึงกล่าวอย่างประหลาดใจ ผู้เยาว์ที่ไร้น้ำใจนักข้าบอกให้เจ้าหยุดมือไฉนยังจู่โจมเข้ามาอีก แม้ได้ยินคำพูดเช่นนี้ ไปหยุนเฟยก็ไม่ผ่อนคลายลงแม้แต่น้อยยังคงจับจ้องฝ่ายตรงข้ามอย่างเฉยชาทั้งยังพร้อมจะซัดมีดสั้นในมือออกได้ทุกเมื่อ ขณะเดียวกันก็ล่าถอยทีละน้อยกระทั่งถอยห่างไป10 วาค่อยเอ่ยปากถาม ท่านเป็นใครกันแน่ไฉนจู่โจมข้าโดยไร้สาเหตุ เมื่อได้ยินคำพูดไปหยุนเฟยชายชราราวกับละอายใจวูบก่อนจะโบกมือกล่าวว่า น้องชายอย่าได้ถือสาข้าเพียงต้องการยืนยันเรื่องราวบางอย่างหาได้มีเจตนาร้ายไม่ ไปหยุนเฟยขมวดคิ้วเล็กน้อย ท่านต้องการยืนยันอะไร ข้าเพียงต้องการยืนยันเคล็ดวิญญาณที่เจ้าใช้ออกเมื่อครู่ ชายชรากล่าวอย่างยิ้มแย้ม ยามนี้ข้ามั่นใจแล้วว่านั่นต้องเป็นท่าเท้าเหยียบคลื่นกับวิชาระลอกคลื่น ท่านรู้จักเคล็ดวิญญาณทั้งสองวิชานี้ เมื่อได้ยินคำพูดชายชราไปหยุนเฟยจึงงงงันวูบก่อนจะกล่าวอย่างประหลาดใจ ท่านรู้จักผู้อาวุโสเกออี้หยุน โอ้ ศิษย์พี่ถึงกับเปิดเผยนามต่อเจ้า ยามนี้กลับเป็นชายชราที่เป็นฝ่ายประหลาดใจ ท่านเป็นศิษย์น้องของผู้อาวุโส มิผิด ไปหยุนเฟยเงียบงันไปมันไม่ทราบว่าที่ชายชรากล่าวจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ แต่อย่างน้อยฝ่ายตรงข้ามก็ไม่มีเจตนาร้ายดูจากที่คนผู้นี้สามารถต้านรับพลังหมัดก้าวทบอย่างปลอดโปร่งก็ทราบว่าตนเองไม่ใช่คู่มือของอีกฝ่ายอาจบางทีเพราะชายชรามีเจตนาทดสอบ ไปหยุนเฟยจึงสามารถรับรู้ถึงการคงอยู่ของอีกฝ่ายได้ หลังเงียบงันไปชั่วครู่ ไปหยุนเฟยจึงลดมีดสั้นลง แต่ยังไม่ผ่อนคลายการป้องกันจนหมดสิ้น เหตุใดผู้อาวุโสจึงมาพบข้า เหตุใด ชายชรานิ่งงันไปชั่วครู่ แต่หลังจากครุ่นคิดเล็กน้อยก็กล่าวอย่างกระดาก ที่จริงแล้วก็ไม่มีเหตุผลอันใดเพียงแต่เมื่อยามสนธยาข้าพบเห็นเจ้าต่อสู้กับคนตระกูลหลงในเมืองเคล็ดวิญญาณที่ใช้คลับคล้ายท่าเท้าเหยียบคลื่นจึงมาเพื่อยืนยันและสอบถามร่องรอยศิษย์พี่ข้า ในเมื่อเป็นศิษย์น้องไฉนท่านกลับไม่ทราบร่องรอยศิษย์พี่ท่าน ไปหยุนเฟยสอบถามอย่างสงสัย ศิษย์พี่ข้าไม่ชอบติดต่อกับผู้อื่นมิหนำซ้ำข้าก็ยังฝึกปรือไม่ถึงขั้นที่จะค้นหาร่องรอยศิษย์พี่ได้ ชายชรากล่าวอย่างคับข้องใจ ไปหยุนเฟยขมวดคิ้วเล็กน้อยกล่าวว่า ข้าไม่ทราบว่าผู้อาวุโสเกออี้หยุนไปที่ใดจริงๆแต่ท่านผู้เฒ่ายังอยู่ในมณฑลฉิงหยุนหลายวันก่อนข้าพบท่านโดยบังเอิญบนเขาทางใต้ของเมืองชุยหลิว เห็นใบหน้าอีกฝ่ายจมอยู่ในภวังค์ครุ่นคิด ไปหยุนเฟยก็ไม่คิดจะรั้งอยู่อีกจึงประสานมือคารวะกล่าวว่า ผู้อาวุโส หากท่านไม่มีเรื่องอันใดอีกข้าขออำลา ยามที่ชายชรามองตามไปหยุนเฟยลับสายตาไปใบหน้าก็ปรากฏร่องรอยประหลาดใจก่อนจะสั่นศีรษะเล็กน้อยพลางกล่าวกับตนเอง ดูเหมือนเด็กน้อยผู้นี้ยังไม่เชื่อถือข้ามันระมัดระวังเกินไปหรือไม่ หรือผู้อาวุโสสำนักชะตาลิขิตเช่นข้าจะหลอกลวงเจ้าได้ ช่าง แต่นี่ย่อมหมายความว่าตัวมันมีบางอย่างที่เหนือธรรมดาอย่างน้อยระมัดระวังในทุกเรื่องราวย่อมไม่ผิดพลาด ศิษย์พี่ท่องไปทั่วแผ่นดินกว่า2 ปีค้นพบผู้ที่จะช่วยให้สำนักเราผ่านหายนะมากน้อยเท่าใดแล้ว หลายเดือนก่อนศิษย์ฆราวาสของสำนักรายงานว่าศิษย์พี่เดินทางมายังมณฑลฉิงหยุนแต่ก็ไร้ข่าวคราวใดอีกจากคำพูดของเด็กน้อยนี้ศิษย์พี่สมควรยังอยู่ในมณฑลฉิงหยุน แต่เพราะเหตุใด ศิษย์พี่เสาะหาสิ่งใดจึงรั้งอยู่ที่นี่มาหลายเดือน หรือมีบางอย่างที่ทำให้ท่านต้องทุ่มเทเวลาปานนี้ ยิ่งชายชราคาดเดามากเท่าไหร่ใบหน้าก็ยิ่งสับสนประหลาดใจสุดท้ายจึงถอนหายใจแผ่วเบาก่อนจะหันกายสาบสูญไปกับความมืดยามราตรี ภายใต้ท้องฟ้ายามราตรีเงาร่างสูงตระหานยืนอยู่บนหลังคาตึกสูงมองไปยังตรอกที่ห่างออกไปกว่า2 ลี้สายตามันติดตรึงอยู่กับตรอกที่ไปหยุนเฟยและชายชราพบกัน ดูจากภายนอกคนผู้นี้สมควรอายุไม่เกิน30ร่างมันสูงใหญ่ตั้งตระหง่านสวมผ้าคลุมสีเงินไว้ผมยาว แม้ไม่อาจนับว่าหล่อเหลาแต่ก็แผ่กลิ่นไอเหี้ยมหาญบนไหล่ของมันกลับมีสัตว์ตัวเล็กขนาดเท่าฝ่ามือสีขาวและดูคล้ายมุสิก บุรุษผู้นี้เพ่งตามองจากที่ห่างไกลอยู่เนิ่นนานสุดท้ายจึงถอนสายตากลับ ขณะจะหันหลังจากไปสีหน้ามันพลันแปรเปลี่ยนกลับกลายพร้อมกับหันกลับอย่างฉับพลัน ปรากฏคนผู้หนึ่งยืนบนหลังคาด้านหลังมันและคนผู้นี้ก็มิใช่ใครอื่นแต่เป็นชายชราที่เมื่อครู่พูดคุยกับไปหยุนเฟยนั่นเอง เด็กน้อยเจ้าลอบมองอยู่เนิ่นนานเจ้ามองผู้ใด ข้าหรือสหายน้อยผู้นั้น ราวกับคาดการท่าทีของอีกฝ่ายไว้แล้วชายชราจึงกล่าวอย่างเคร่งเครียดขณะเขม้นมองอย่างเฉยชา เดิมทีบุรุษผู้นั้นแสดงท่าทีตื่นตระหนกแต่ก็รู้สึกตัวในทันทีมันถอยหลังไปสองก้าวคารวะชายชราอย่างนอบน้อมกล่าวว่า ผู้เยาว์คือหงยินนับเป็นเกียรติที่ได้พบผู้อาวุโสฉินเจิ้ง โอเจ้ารู้จักข้า ชายชราประหลาดใจไม่น้อย20 ปีก่อนข้าติดตามบิดาบุญธรรมไปเยือนสำนักชะตาลิขิตจึงมีวาสนาได้พบกับผู้อาวุโส บุรุษนามหงยินยังคงกล่าวอย่างนอบน้อมก่อนจะเยินยออีกเล็กน้อย ผู้ใดจะคิดว่าผู้อาวุโสจะยังสง่างามเช่นเดียวกับเมื่อ20 ปีก่อน สีหน้าฉินเจิ้งเปลี่ยนเป็นผ่อนคลายลงก่อนจะเอ่ยปากถาม20 ปีก่อน บิดาบุญธรรมของเจ้าคือ สุนัขปาโลหิต ชั่วขณะที่ฉินเจิ้งได้ยินนามนี้ก็ลอบตื่นตระหนกก่อนจะขมวดคิ้วเล็กน้อยถามอย่างสงสัย เจ้าคือบุตรบุญธรรมของราชันสุนัขปาโลหิต เจ้าคือคนที่ผู้คนร่ำลือกัน เจ้ามีสิ่งใดยืนยันหรือไม่ ทันทีที่ได้ยินคำพูดชายชราราวกับฟังน้ำเสียงคลางแคลงของฉินเจิ้งออกสัตว์ตัวเล็กบนไหล่หงยินจึงโก่งตัวส่งเสียงใส่ชายชราสองคราเห็นได้ชัดว่ามันกำลังโกรธเคือง โอ้ นี่เป็น มูสิกกวนสมุทร มิหนำซ้ำ ยังเป็นขั้นกลางของระดับ5เดิมทีฉินเจิ้งไม่แยแสสัตว์ตัวเล็กนี้แม้แต่น้อย แต่หลังจากพิจารณาอย่างละเอียดก็ต้องกล่าวด้วยน้ำเสียงประหลาดใจ หงยินส่งยิ้มให้ก่อนจะยื่นมือสะกิดห้ามปรามมุสิกบนไหล่เบาๆพลางตอบคำผู้อาวุโสสายตาแหลมคมนักนี่เป็นสหายผู้เยาว์นามว่าเสี่ยวถัง จากนั้นหงยินขยับมือก็ปรากฏมีดสั้นสีขาวอยู่ในมือที่จริงนี่ไม่อาจนับได้ว่าเป็นมีดสั้นเนื่องเพราะหากมองอย่างละเอียดจะพบว่าสิ่งนี้คล้ายเป็นเขี้ยวสัตว์มากกว่า คิดว่าสิ่งนี้คงพอจะยืนยันได้กระมัง เดิมทีฉินเจิ้งต้องงันวูบเมื่อได้ยินหงยินเรียกอสูรวิญญาณเป็นสหาย แต่ยามนี้เมื่อได้เห็นมีดสั้นชายชราต้องเลิกคิ้วกล่าวอย่างประหลาดใจ เขี้ยวโลหิต มิผิด สิ่งนี้ยืนยันได้จริงๆว่าเจ้าพูดความจริง ชายชราใคร่ครวญครู่หนึ่งก่อนจะถามต่อ เช่นนั้นไฉนเจ้าอยู่ที่นี่หรือเพราะสหายน้อยผู้นั้น มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อสำนักชะตาลิขิตข้าในอนาคตห้ามเจ้าแตะต้องมัน หงยินงงงันวูบก่อนจะรีบอธิบาย ผู้อาวุโสเข้าใจผิดแล้วผู้เยาว์ไม่รู้จักสหายน้อยผู้นั้นแม้แต่น้อยที่ลอบมองจากที่นี่ก็เพราะพบเห็นท่าน โอ้ ไฉนเป็นข้า เจ้าหาข้าเพื่ออะไร ฉินเจิ้งถามอย่างงุนงง ที่จริงผู้เยาว์ต้องการถามร่องรอยผู้อาวุโสเกออี้หยุน หงยินใคร่ครวญชั่วครู่ ไม่กี่วันก่อนผู้เยาว์ทราบโดยบังเอิญว่าผู้อาวุโสเก้อหยุนอยู่ในมณฑลฉิงหยุนจึงเร่งรุดมาที่นี่หวังจะเชื้อเชิญท่านผู้เฒ่า เพราะเรื่องนั้นอีกกระมัง ก่อนที่หงยินจะทันได้กล่าวจบฉินเจิ้งก็ทราบแล้วว่ามันจะกล่าวอันใดจึงถอนหายใจแผ่วเบากล่าวว่า โทษบิดาบุญธรรมเจ้าสมควรบอกต่อเจ้าแล้วว่าเรื่องนี้แทบไม่มีโอกาสทำให้สำเร็จได้กระมัง สีหน้าหงยินหมองคล้ำลงทั้งฉายแววผิดหวังวูบ แต่ก็กลับเป็นปกติในทันทีพลางกล่าวด้วยสีหน้าเด็ดเดี่ยว ไม่ว่าอย่างไรข้าจะขอทดลองดู บางที หากผู้อาโสเกออี้หยุนยินยอมให้ข้าได้ทดลองอีกครั้งพวกเราอาจพบหนทาง ตกลง เมื่อเจ้าตัดสินใจแน่วแน่ข้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวอีกทำสิ่งที่เจ้าปรารถนาเถอะหวังว่าด้วยสถานะที่พิเศษของเจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงชะตาที่สายเลือดอสูรวิญญาณทั้งตระกูลไม่อาจเปลี่ยนแปลงลงได้กว่าพันปี ฉินเจิ้งยามอับจนปัญญาได้แต่สั่นศีรษะตนเอง ข้ามีเรื่องต้องกระทำเช่นกันจึงไม่อาจรั้งอยู่ศิษย์พี่ข้า ข้าก็ไม่ทราบว่าอยู่ไหนเช่นกัน หากเจ้าต้องการพบก็เสาะหาด้วยตนเองเถอะ ฉินเจิ้งหันกายจากไปก่อนจะทิ้งคำพูดดังที่ข้างหุงยินจากที่ห่างไกล ชะตาของเจ้าบ่งบอกว่าเส้นแบ่งชะตาอาจบังเกิดที่เมืองช่วยหลิวข้าไม่อาจมองลึกถึงอนาคตเจ้าจนเกินไปทั้งไม่อาจบอกต่อเจ้ามากเกินไปเช่นกัน แต่เจ้าสมควรคว้าโอกาสนี้เอาไว้ สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ตำราเทพสะกดวิญญาณ